เมื่อคืนคุณฝันถึงพ่อแม่ใช่ไหม ฝันแบบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะ คำทำนายฝัน ฝันเห็นพ่อแม่ การงาน มีแนวโน้มได้รับคำแนะนำหรือโอกาสดีจากผู้ใหญ่ที่เคารพงานที่หยุดนิ่งจะเริ่มเดินหน้า การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวอาจได้เงินคืนที่รอมานาน โชคลาภ โชคจะมาจากเลขที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นวันเกิดหรือบ้านเลขที่ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่อบอุ่นและจริงใจ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น สุขภาพ สุขภาพของคุณหรือคนในครอบครัวจะดีขึ้นหากป่วยจะฟื้นตัวเร็ว เลขมงคล 09 19 209 890 902 ถ้าคุณเคยฝันแบบนี้หรือมีเลขเด็ดลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์และติดตามเพจนี้ไว้ เพื่อไม่พลาดคำทำนายฝันแม่นๆทุกวันจาก AI